สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Specter EP ที่ 7 นะ ซึ่งใน EP นี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับ ถามว่าทำไมถึงมาสอน เพราะว่า จะได้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าผมวิธีการหาผีของผมเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ทำไมถึงไม่สอนตั้งแต่ EP แรกก็เพราะ EP แรกกูเพิ่งเล่นนะครับเวลกูยังศูนย์อยู่เลยนะ มันก็ต้องเล่นก่อนแล้วก็มาบอกเทคนิคนิดหน่อยๆนะว่าทำอะไรบ้างนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันเลยนะครับผมก็แนะนำนะครับว่ามือใหม่ก็ควรที่จะเลือกเล่นที่มันง่ายๆนะครับถ้าคุณจะเล่นคนเดียวหรือว่าคุณมีเพื่อนเนี่ยก็เล่นที่มันง่ายๆก่อนนะโอเค เรากดเข้ามานะผมถ้าเราจะเป็น host นะครับแล้วก็กดสร้างเลยนะ complete เอ้ย confirm ไปนะครับผมแล้วก็ equipment ตรงนี้นะทุกคน ตอนแรกเนี่ยเราจะมีแค่ thermo 1 book 1 box 1 EMF 1 Glucose 1 motion 1 มีแค่ 6 อันนะครับผม และผู้เล่นใหม่จะสามารถใส่ได้แค่ 10 อันนะ ซึ่งผมแนะนำว่าควรจะมี crucifix ก็คือไม้กางเขนนะ ควรมีนะผม เพราะว่ามันไว้ใช้ทำภารกิจได้แล้วก็ไว้กันตายได้นะ เผื่อว่าแบบว่าคุณแบบเข้าไปหา evidence แล้วแบบผีมันล่าอะไรเงี้ย ถ้าคุณหนีไม่ไหวหรือคุณปอดแหกเกินไปก็ใช้ crucifix ได้นะครับผมก็ ต่อไปนะครับผม สิ่งที่ควรมีอีกอันหนึ่งก็คือแคมเมล่านะ อันนี้ไว้สำหรับถ่ายรูปผี ซึ่งมันจะเป็นโบนัสที่ได้เงินนะทุกคน โบนัสเงินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีๆนะ พอเราจบตาเนี่ยเราก็จะมีเงินมากขึ้น ซื้อของอัปเกรดอะไรได้มากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ส่วนพวก lighter sanity soda หรือว่า candle เนี่ย อันนี้เป็นของรองนะ sanity ก็แค่แบบว่าดื่ม แล้วก็เพิ่ม sanity แค่นั้นเองนะครับผม โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการกดเริ่มเลยนะครับผม ตอนนี้คนออกไปแล้วนะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคผมพอมาถึงนะครับ เราจะมี flashlight นะผม flashlight เนี่ยเอาไว้สำหรับให้แสงสว่างนะผม ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ปรับตรง brightness นะ ซึ่งสามารถใช้ flashlight ได้นะ ส่วนตัวผมผมไม่ใช้นะทุกคน อะไรที่มันมืดๆเนี่ยเราใช้ไปเลยนะ อย่างไอ้บ้านมืดที่ผมเคยอัดไปอ่ะอันเนี้ย flashlight นี่คือจำเป็นมากนะ แม่งแทบมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย โอเคครับผม อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ เอ้ย อย่างแรกที่เราจะบอกก็คืออุปกรณ์ในการล่าท้าผีทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้ผม add มาหมดเลยนะ ซึ่งผู้เล่นใหม่ 6 อันนะที่ควรที่เขามีกันก็คือที่เขาให้มานะ ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่พึบพึบพึบแล้วก็ book กับนี่โอเค เราจะมาอธิบายอันแรกก่อนนะ อันนี้คือ 6 อย่างนะที่เกมให้มานะทุกคน ที่เหลือเป็น add-on นะ แล้วก็มีไฟฉายเป็นอันนี้นะ อันนี้เราบอกไปแล้ว อันแรกครับผม ที่ผมหยิบมาก็คือ paranormal motion มันจะอยู่ตรงนี้นะ Use to detect paranormal movement นะครับผม อันนี้ครับเวลาวางก็คือเราต้องไปวางตามทางเดินหรือจุดต่างๆ ที่คิดว่าผีจะเดินผ่านนะครับผม ถ้าขึ้นเป็นสีฟ้านะครับผม มันแปลว่าไม่มีนะ เราสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับผม ตรงไหนวะ evidence ใช่ไหม part 2เห็นไหม wait for ghost to trigger a motion sensor นะครับผม red mean evidence blue mean no นะครับผม หรือว่าจะมี dead player วิ่งผ่านตรงนั้นนะทุกคน อันนี้คืออันแรกนะ จะทำให้เห็นภาพนะทุกคนในเกมจริง อันที่2 Ghost อันนี้แว่น Google Ghost นะครับสำหรับดู Ghost Orb Ghost Orb จะเป็นเหมือนหิ่งห้อยสีขาวๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ มันจะเกิดใกล้ๆห้องผีนะครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างในนะ แล้วก็มันจะลอยนะผมเราสามารถดูได้แค่ใช้ไอ้นี่ดูได้อย่างเดียว ต่อไปอันที่3ครับ Spirit Box นะครับผมเฮียอะไรเนี่ยโหอ่ะง่ายๆ ผมจะอธิบายเองก็คือ เปิดเครื่องกดตรงนี้นะครับผม ถามเลยจบ ถ้าตอบจะเป็นเทคสีแดงแล้วจะมีเสียงด้วยนะ ก็คือถ้าแล้วมันจะอยู่ในแชทนะทุกคน อันนี้มันไม่ อันนี้คือไม่ยากนะ กดถ้ามันไม่ตอบเมื่อกี้ก็กดย้ำๆย้ำๆย้ำแบบนี้ได้นะทุกคน ต่อไปจะเป็นหนังสือนะ อันนี้กูต้องอธิบายไหมเนี่ย อ่ะ วางรอเขียนจบนะครับ ต่อไป EMF นะครับผม วิธีใช้เครื่องนี้นี่ บอกเลยว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างของอันนี้นี่ยากพอตัวเลยนะครับผม Evidence Part 1 นะ ตรง EMF นะครับผม ตามที่เห็นนะทุกคน ก็คือประมาณว่าผีมันจะแบบว่า interact หรือว่าทำเสียงต่างๆครับผม แบบว่าพวกตรงทีวีเรดิโอหรือประตูก็ได้เหมือนกันนะทุกคน ก็ถ้าขึ้นเป็นสีแดงหรือว่าจุดวงกลมอันที่5นะ ก็คือนับเป็น evidence นะ สีแดงนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ครับเทอร์โมมิเตอร์เอาไว้วัดอุณหภูมินะครับผม อันนี้ไว้สำหรับหาห้องผีนะครับผม ซึ่งอุณหภูมิครับสามารถใช้ในการหา freezing temperature ได้นะครับผม เห็นไหม Use ตรง to the thermometer inside the ghost room to detect the temperature negative temperature indicate freezing นะ negative ก็คือลบนั่นแหละครับ ติดลบ โอเคครับผม อันนี้คือของทั้งหมด 6 อย่างนะครับที่ เป็นของหลักที่ต้องใช้นะทุกคน วันนี้ผมจะอธิบายของทุกอย่าง gameplay นะครับทุกคน ก็อีกกี่นาทีก็ไม่รู้แหละ ต่อไปครับผม add-on นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะ ยกเว้นไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ต่อไปครับผม สิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งที่ควรมีเป็นอย่างที่ 7 เลยก็คือ crucifix ซึ่งอันนี้ครับผม crucifix ไม้กางเขนนะครับผม Jesus พระเยซูนะฮะ ก็เวลาผีล่าก็ไว้สามารถกันได้นะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะมีติดรถไปเลย อันที่ 8 นะครับผม ก็คือรองลงมาจาก crucifix นะ ที่คุณควร add เหมือนกัน ก็คือแคมเมราเอาไว้สำหรับ take a picture นะทุกคน ถ่ายรูปผีนะคนจะได้เงินโบนัสนะทุกคน แล้วก็อย่างที่9นะผมก็คือ Sanity ทวิส Sanity พูดผิด Sanity Soda ผม เวลาเราดื่มนะ ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 25%นะ ถ้าเป็นเวลแรกๆ คือ add-on มันไม่ต้องอธิบายเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เทียนนะทุกคน เทียนมิมีนะครับผม แล้วก็เอาไว้สำหรับให้แสงสว่างนะทุกคน ต้องใช้กับ candle นะ ถ้าเราไม่มี candle เราใช้ไม่ได้นะทุกคน ก็จุดมาแล้วก็กดนี่เห็นไหมจะขึ้นตรงนี้ครับผม burn time ประมาณนี้ แล้วก็ถือได้นะทุกคน ถือเดินได้ ใช้แทน flashlight ได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ให้ไปเดิน เพราะว่าผีมันเป่านะ ถึงเวลาคุณก็ต้องวางอยู่ดีนะทุกคน นี่ก็คือของหลักๆคร่าวๆใน map นี้นะผมทั้งหมด น่าประมาณ 10 กว่าอย่างนะ เออ 11 10 11 อย่างนี่แหละนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเล่นเกมกันนะครับผม gameplay หลักๆของเกมของ map นี้นะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกมหลักกันเลยดีกว่า โอเคครับผมวิธีก็คือ สิ่งแรกที่เราควรจะหยิบก็คือ การที่เราสามารถตรวจหาห้องผีได้นะ โอเค ซึ่งอันนี้เป็น basic พื้นฐานนะทุกคน หากผมจะไปแบบ new player เลย ผมจะไปพร้อมกับ flashlight ด้วย ให้ทุกคนกดตรงนี้นะทุกคน มันจะทำการเปิดไฟฉายให้เรานะ เราไม่ต้องถือเอง พอเราเข้ามาใช่ไหม เรากดเปิดเครื่องเลยครับผม EMF กับเทอร์โมมิเตอร์ไว้สำหรับหาห้องผีนะ ทุกคนอันนี้คือ evidence นะครับผม ก็คือ EMF 5 อันนี้ต้องจำไว้เลยนะ นี่คือภาพของ EMF 5 ดูไว้นะครับ อ่ะแล้วกูทิ้งทำไม เห็นไหมว่ามันจะแดงนะครับผม ถ้าแดงคือใช่แน่นอน เราก็มาตอบได้เลยนะ evidence correct นะครับผม ตอบไปเลย EMF 5 แล้วมันจะตัด choice ให้เราเห็นไหม จะเหลือ Banshee Myling Revenant อะไรพวกนี้นะ ต้องปิดเครื่องกูทำไมวะ เดี๋ยวไอ้เรื่องปิดเครื่องนี่เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะ เพราะว่า เราก็กดวิ่งได้นะทุกคน อย่าไปเดินนะ เสียเวลา แล้วก็เรื่องพวกของในบ้านอีกอะไรอีกนะ ซึ่งใน gameplay เนี่ยจะเยอะเยอะกว่านี้อีก อันนั้นคือเกริ่นนำนะทุกคน ผมอาจจะแยกทำเป็น2 part กันนะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะ เสียงดังไม่ได้นะครับ อุ๊ย อะไรวะ ที่เหมือนผมวิ่งผ่านตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วมันขึ้นติด มันได้ยินเสียงน้ำ โอเค ขอปิดน้ำก่อน ก็น้ำก็จะเป็นหนึ่งใน evidence สำคัญนะครับ ที่ เราสามารถทำในการหาเงินได้นะจริงมันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก มันเป็น evidence เสริม เห็นไหม เราเจอห้องผีแล้วครับ Luxury Room ซึ่งผมบอกว่าก่อนว่า 1 ตา evidence จะเกิดแค่ 3 อย่างเท่านั้น ซึ่งมันมีทั้งหมด 7 อย่าง นะครับ ซึ่งเราได้ 1 อย่างก็คือ EMF เห็นไหมพอเราเจอห้องผีครับ หรือว่า Ghost Room เนี่ย EMF จะขึ้น 2 นะ ซึ่งให้แสดงเห็นว่าพลังงานห้องนี้มีพลังงานนะครับผม เห็นไหมทุกคนนะที่ผมบอกว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย ถ้ามัน freezing เนี่ย เห็นไหมมันจะติดลบ นะครับผม-4 -2เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราตอบตรง freezing temperature ทีนี้เราจะตัด choice ได้เยอะละ ก็จะเหลือ Banshee Up Upper นะครับ แล้วก็ Phantom นะครับผม ทีนี้เราได้2ใน3ใช่ไหม ทีนี้นะครับเราก็ โอเค อันนี้ให้เราดูตรง Peach Timer ได้นะทุกคน ถ้ามันเป็น0 0แล้วคุณกลัวเนี่ย ผมแนะนำว่า Crucifix เลยฮะ อันนี้ผมปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ยผีดับไฟด้วย โอเคฮะ ผมแนะนำว่าพอเราไปเจอห้องผีแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ Spirit Box ครับผม แล้วก็ Ghost Orb นะทุกคน เข้าไปข้างในนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ก่อนที่จะเริ่มเกมนะ ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ย ทำอันนี้ก่อนนะทุกคน ก็คือเอา Paranormal Motion กับหนังสือเนี่ย ไปวางไว้หน้าบ้านตรงนี้ทางเดินเห็นไหม ตรงที่เป็นทางเดินคุณสามารถวางได้ วางไปเลย2อย่างนี้ แนะนำนะ เดินมาพร้อมกับเทอร์โมมิเตอร์ นะครับผม ถ้าคุณเล่นเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำให้ใช้3อย่างนี้ก่อน ถ้า flashlight คุณ คิดว่ามันไม่จำเป็น ขนาดนั้นก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ขี้ผีมันตัดไฟใช่ไหม เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปฐานผีก่อน เนี่ยตอนนี้เรากำลังเอา นี่ครับทุกคน ที่ผมบอกไปว่า เราต้องกดย้ำๆๆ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 นะครับผม แต่ในกรณีนี้ผมคิดว่ามันไม่ตอบแน่นอนนะ เพราะว่าดูจาก evidence แล้วเนี่ย มันบ่ใช่นะ ถ้าไม่มีเราสามารถกดค่าทิ้งได้เลยนะ เห็นไหมมันไม่ได้ลดอะไรเลย เพราะมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึง Ghost Writing ก็ไม่มีนะ โอเค ผมขอเอาน้ำแป๊บนึง ก็ อันนั้นจะเรียกว่า dirty water นะทุกคน dirty water โอเค เห็นไหม อันนี้คือ paranormal หุยจะพูดอะไรเนี่ย อันนี้คือ paranormal motion นะทุกคน ถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่า no นะฮะ แสดงว่าเราเหลือ2ตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก็คือ fingerprint นะ ซึ่ง fingerprint เนี่ย มันต้องหาในบ้านนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ก็มาดูนะว่าใน EP นี้จะเกิด Evidence อะไรบ้างนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันก็ Evidence บางอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆนะทุกคน แม่งยากชิบหายเลยบางอัน ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมต้องหา Ghost Orb ด้วย แล้วก็หาทั้ง Fingerprint ด้วย แต่ว่ามันหายากไหมมันไม่หายาก มันหาไม่ยากนะ แต่ปุ๊บผีนี้แม่งเปิดน้ำเยอะชิบหายเลยวะ เวลาผีล่ามันจะมีเสียงด้วยนะครับทุกคน โอเค อันนี้คือคัตเอาท์ครับผม สีแดงตรงนี้นะ น้ำแม่งเปิดเยอะชิบหายเลย อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ครับ fingerprint จะเห็นเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะ แปะอยู่ตรงหน้าต่าง หรือกระจกนะครับผม นี่นะ เป็นรอยมือ ถ้าคุณอัปเกรด Full Ghost ของคุณให้มันเป็นเวลสูงๆเนี่ย fingerprint มันจะเรืองแสงแล้วมันจะมองง่ายขึ้นนะ เห็นไหม ผมจะยืนตรงนี้ผมมองจากใกล้ๆผมเห็นเลย สมมติแบบตรงนั้นมีกระจกนะ ตรงนั้นมีกระจก สมมติ fingerprint อยู่ตรงนี้ เห็นเหมือนกันนะ ถ้าคุณอัปเกรดสูงๆเนี่ย แต่ว่านั่นคือเรื่องของอนาคตนะ ที่ว่าคุณแบบอะไรยังไงประมาณนี้ นั้นอันนี้คือภารกิจหลัก อันนี้คือภารกิจหลักนะครับ สรุปว่าผีตัวนี้คือ Banshee แล้วก็ตอบ Banshee ครับผมโอเคฮะ ต่อไปนี่คือ Objective หรือว่าภารกิจย่อยนะ อันนี้จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณ แต่ผมจะทำเพื่อว่าผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็จะมีภารกิจหลัก เอ้ย ทุย ภารกิจหลักทำไปแล้ว ภารกิจย่อยที่เป็น Objective กับภารกิจย่อยที่เป็น photo นะฮะ ซึ่ง photo จะได้เงินนะครับ แต่ได้ไม่เยอะ Objective ก็จะได้เงินเหมือนกัน แต่ก็ได้ไม่เยอะ เห็นไหมภารกิจอันแรกเนี่ย identify type of ghost อันนี้คือภารกิจหลัก อันที่1คือภารกิจหลัก 2 3 4 คือภารกิจย่อยนะครับผม อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วที่เป็น dirty water ที่มันเป็นอันนั้นนะ แล้วก็กระดูกนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือมีค่าเฉลี่ยของทีมเนี่ย ค่าสติต่ำกว่า 50 ซึ่งตอนนี้ผมมี 67 นะฮะ ซึ่งเราจัดการทำภารกิจได้นะ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าจะทำไม่ทำก็ได้ ถ้าคุณไม่ทำคุณกด N ได้เลยนะ เพราะว่าภารกิจหลักคุณเสร็จแล้ว แต่ผมจะทำให้ดูนะ เผื่อว่าคุณอยากจะทำภารกิจย่อยนะครับผม พอคุณมาถึงในบ้านแล้วนะ ผมจะบอกทริคผีล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเอาตัวรอดให้ดูนะ โอเค อันนี้คือภารกิจนะ ตอนที่ผีล่าคุณสามารถถ่ายรูปได้ พอมันมาคุณถ่ายรูปเลย อันนี้เชิง อันนี้มาดิครับ มาดิครับ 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 อุ้ย กลัว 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 อุ้ย กลัวจังเลย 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 เอ้ย กดวิ่งดิ กดวิ่งไม่ออก เลย โอเคก็จะประมาณนั้นนะสำหรับการหนีผี กลัวจังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหยุดก่อน โอเคนะทุกคนก็ไม่เอาไปแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอยู่ตรงไหนวะ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกวิธีนึงถ้าเราวิ่งหนีผีนะทุกคน หนึ่งวิธีแรกคือเราวิ่งหนีให้มันหยุดล่าไปเองส่วนวิธีที่สองเราต้องหาที่แอบ พอเราแอบในตู้ใช่ไหมจะมีตู้พอเราแอบปุ๊บผีมันจะ เดินมาหน้าตู้แล้วมันก็จะหายไปนะทุกคนแต่ว่าถ้ามัน นี่มันก็หายไปก่อนได้นะ เฮ้ยกูชอบว่ะผีแม่งล่าบ่อยดีว่ะทำไมกวาดคลิปแล้วแม่งผีชอบล่าบ่อยจังวะ ประทับใจผีตรงนี้มากเลยเห็นไหมทุกคนตอนนี้เราได้ รูปถ่ายครบแล้วก็แนะนำว่า ให้มันแบบว่าไม่มีอะไรขวางนะ ให้กดถ่ายแล้วเราก็วิ่งฉีกแนะนำให้วิ่งฉีกไปเลยนะ ไม่งั้นแล้วคุณจะซวยนะถ้าคุณไปวิ่งจุกเนี่ย คุณโดนเลยนะถ้าคุณลำเลียง stamina ไม่ดีคุณโดนเลยนะผมบอกเลย วิ่งวนอ่ะอย่างนี้ก็โดนผมแนะนำให้วิ่งฉีก แล้วหาที่แอบเลยนะ โอเค แล้วกับว่าตอนนี้เนี่ยเราเสร็จไป2แล้วเราไปเราหาทุยเหลือหากระดูกซึ่งกระดูกเนี่ยจะอยู่ตาม map นะทุกคนก็ สำหรับบ้านหลังนี้ผมรู้ทุกจุดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกจุดเลยนะครับผมแต่ว่าเผื่อตกหล่นจุดไหน กูพูดไม่ชัดอีกแล้วเผื่อตกหล่นจุดไหนผมขออภัยด้วยนะทุกคนทำไมกูพูดไม่ชัดเลยวะ โอเคครับผม เราเดินเข้าบ้านมา จุดแรกที่ผมจะบอกก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ตามมาก่อน อยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะสำหรับ Family House นะ Family Home จุดที่2จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ตรงนี้นะฮะ บริเวณที่3นะครับจะอยู่ในโรงรถนะฮะ ก็กวาดสายตาดูเอานะแถวนี้ แล้วก็จุดที่4นะที่ผมรู้ก็คือจะอยู่บริเวณ ห้องนี้จะอยู่ตรงมุมขวาฝั่งนี้นะครับ จุดที่5ที่ผมเคยเห็นนะ อยู่ตรงห้องออฟฟิศนะครับห้องตรงนี้นะ ห้องที่อยู่ฝั่งเนี้ยเดี๋ยว ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะ จำได้ว่ามันเคยเห็นอยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปชั้น2โอเคครับผมจุดที่6หรือ7นะจำไม่ได้ละอยู่ตรงนี้นะตรงเตียง skip bedroom นะครับผม ห้องนี้ไม่มีนะแต่ว่ามันได้ยินเสียงน้ำอ๋อโอ้โห fingerprint เต็มเลย จุดสุดท้ายที่ผมรู้นะฮะคือ ตรงนี้นะ โอ้มี UVG board โอเคเห็นไหม นี่คือกระดูกนะครับผมเก็บเลย ต่อไปผมจะทำการหยุดผีวิธีที่3นะก็คือใช้ crucifix หรือว่าไม้กางเขนนะอันนี้คือหนึ่งใน cursed item ซึ่งอันเนี้ยเราจะเจาะลึกกันอีกทีคือ EP หน้านะเพราะว่า แม่งมี4อย่างแล้วคิดดูว่า เนี่ยกูต้องมานั่งไล่เล่นสี่ตาเลยไหมไอ้เหี้ยคือเนี่ย จะเที่ยงคืนแล้ว เราสามารถถามคำถามผีได้ทุกคนผมจะถามว่า มันตายได้อย่างไรนะครับผม อันนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับ แมปใหญ่ๆเลยนะ แมปเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ นะครับผม โอเคทุกครั้งนะครับเวลาเราจะ เลิกคุยกับไอ้เหี้ยนี่เราต้องกด say goodbye นะไม่งั้นผีจะล่านะ จะเรียกว่า curse hunt นะทุกคน curse hunt ก็มาจากของต้องสาปนี่แหละ คลิปนี้20 นาทีไม่เป็นไรผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังมันต้องเข้าใจไว้แล้ว เห็นไหมถามเลยครับผมเหมือน spirit box เลยนะเนี่ยแบบเนี่ยนะครับ R O R U เนี่ยอันนี้แบบเหมือน spirit box เลย ถ้าผีเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าถ้า EP หน้าเนี่ย เราเล่นแล้วเราเจอผีที่มันคุยด้วย spirit box เนี่ย เดี๋ยวลองดูเลย เพราะว่าแม่งมี secret ด้วยสุดยอดจริงๆเห็นไหมผีแก่อะไรมาเนี่ยเห็นไหม86 ปีอะไรเงี้ยผีวิ่งแก่ๆตัวดำๆลอยมาหากูอะ โอเคครับผมได้เวลานะเราจะทำการทำ Curse Hunt นะซึ่ง เรากดคุยกับมันใช่ไหมเราไม่ต้องกด say goodbye ครับเราเดินออกมาเลย เราเดินออกมาเลย นี่ผมวาง crucifix ไว้แล้ว เห็นไหมมันจะลอยขึ้นไปครับผม ไม้กางเขนก็จะแบบนี่พระเจ้าช่วยแล้วมันก็จะไหม้ครับผม เรื่องนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ นะครับผมนี่คือ ภารกิจรองนะครับผมหรือว่า นั่นแหละ แล้วนี่ก็คือการเอาชีวิตรอดผีทั้ง3อย่างนะก็คือ1ก็คือวิ่งจุก2คือหาตู้แอบ3คือจวนตัวจริงๆ crucifix ช่วยคุณได้ นะครับนี่ objective เราครบแล้ว รูปถ่ายเราครบแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว กดจบรอบเลยนะครับผมอย่าไปเสียเวลานะมันไม่มีประโยชน์ และนี่ก็คือวิธีเบื้องต้นของการเล่นแมปนี้นะทุกคนก็ เห็นไหมพอเราทำภารกิจ หลักเราจะได้เงินค่อนข้างน้อยนะไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วทำภารกิจรองด้วยแล้วถ่ายรูปด้วยเราจะได้เงินเยอะนะ ผมตีกลมๆถ้าผู้เล่นใหม่ผมตี1,000นะอันนี้ 1,600 เพราะว่ามัน ผมอัปเกรดกล้องด้วยอะไรด้วยนะมันทำให้ตัวคูณมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็สมมุติอันนี้ไว้เล่นกับเพื่อนได้นะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ตาละพันตาละพันเนี่ยแบบถ้า1,000 1,200 1,300เนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยนะ เห็นไหมก็มีตัวคูณ ลงเวลาเงินน้ำถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย ภารกิจประมาณนี้นี่คือจบตาแรกนี่คือจบตาหนึ่ง ติดลมคุณเล่นต่อ ไม่ก็หาห้องเล่นกับคนอื่นเขาก็ได้นะครับผม แนะนำเลยว่าเล่นกับเพื่อนยิ่งง่ายนะทุกคนไม่ต้องมาทำคนเดียววิ่งหนีผีคนเดียวโอ้ บางคนแม่งไอ้ผีล่าตุ๊บแม่งออกเกมอะไรเงี้ยสติแตกนะ ไม่ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึก Evidence นะครับผมอีก 4 อันที่เรายังไม่เจอ แล้วก็ Cursed Item ด่านแต่ละด่านนะ จุดกระดูกอยู่ตรงไหนบ้างอธิบายให้หมดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อันนี้ผมสอนไปแล้วว่ากระดูก Family House อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าดูว่าผมจะไปสอนด่านไหนอีก ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย